อืม ครูที่ดี คือครูที่ต้องปฏิบัติตามคุณธรรมและจริยธรรมหรือเปล่านะ
วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมความเป็นครูค่ะ
คิดว่าจะมีคนทำได้ป่ะ
ได้สิ
มันก็มีคนทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ละมั้ง
เออก็ใช่ แต่มานี่มา เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู
หรอ
นี่คือครูวินัย ส่วนนี่ครูวินอก ครูวินัยเป็นคนตรงต่อเวลา มายืนเวรเช้าทุกวัน
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีสายมากแล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่มาสาย
ส่วนครูวินอกนั้น
Oh girl, why you so late อะ
โอ้ยไปส่งลูกมารถติดมากเลย so annoying
วินัยข้าราชการครูพศสองพันห้าร้อยสี่ คนที่ละทิ้งเวรน่ะ รู้ไหมมันมีโทษร้ายแรงมากเลยนะ
โอ้ยแค่นี้ครั้งเดียวเองลาล้าหน่อยน่ะ
ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงเลือกที่จะกินเวลาคนอื่นนะ ครูรุ่นใหม่ไฟแรงที่อยากจะสอนแล้วจะแย่ แต่ดันต้องมาเจอครูสอนเกินเวลา
เลยมาสิบกว่านาทีแล้วตอนไหนจะออกมา ใจหนึ่งก็อยากเคาะอีกใจหนึ่งก็อยากอยู่ตรงนี้เออทำไงดีโอ้ยตองแตงเอ้ยเป็นครูมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ว่าไงนิสิต
สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์สอนเกินเวลามาสิบกว่านาทีแล้วค่ะ คือพอดีว่าหนูก็รออาจารย์สอนเสร็จนานแล้วแต่อาจารย์ก็ไม่ออกมาสักทีหนูก็จะเข้าไปสอนเด็กต่อเหมือนกันค่ะ เพราะว่าปลายภาคของเด็กก็กลัวตามเก็บข้อมูลข้อสอบอะไรไม่ทันเหมือนกันค่ะสงสารเด็กเหมือนกัน
คือนิสิตต้องเข้าใจช่วงนี้มันก็ปลายภาคครูก็ต้องเก็บคะแนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูก็เนื้อหาก็จะไม่ทันเหมือนกันไงครูก็เลยต้องกินเวลาหน่อยต้องเข้าใจครูหน่อย
แต่ว่ามันเกินมานานแล้วนะคะอาจารย์
นิสิตต้องรู้จักรอเพราะว่าครูก็ไม่ทันเหมือนกันไงนิสิตต้องเข้าใจครูนะ
ค่ะ
มึงหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ สอนอยู่นั่น เออว่ะ เฮ้ย
โรงเรียนเป็นสถานที่ปลูกฝังเรื่องมารยาทของการไหว้ ซึ่งการได้ทั้งรอยยิ้มและโดนรับไหว้
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างลูก
นี่ทำให้ใจฟูเนาะ แต่ถ้าเจอแบบนี้ก็ เอ่อ การสอนอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง
นี่นะคะนักเรียนก็จะเป็นหัวข้อที่ครูให้ไปค่ะ ทำนะคะเดี๋ยวครูเดินดูค่ะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ทำต่อไปนะคะ ลายมือก็สวยนะเนี่ย หนูทำได้ไหมลูก ทำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวครูบอกนะ นี่ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ
บนแนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เอ้า ครูวินัยนี่เอง ว่าแต่ฝนตกขนาดนี้ ครูวินัยยังมี passion ไปสอนอีกเหรอครับเนี่ย
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อ
ค่ะเกิดอะไรขึ้น
คุณครูเจ้าละครครับรถเสียงดังขนาดเลย ทั้งวันทั้งคืนมารับหลายคืนแล้วเออ
ใจเย็นนะคะ
ครับอยู่นั่นน่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวครูไปแจ้งให้นะคะ
ขอบคุณเจ้า
ความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาการศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน
สุดท้ายนี้ก่อนจะเป็นครูควรเป็นคนให้ได้ก่อนนะครับ